นี่คือเชฟขนมหวานประธานโทษทำไมไม่ทำพวกอาหารป่าล่ะครับ
ว่าผมหน้าโหด
ยังไงยังไงกันยังไงกัน
เชฟวิทยวัฒน์บุญสินครีเอทีฟเชฟที่สร้างสรรค์เมนูอาหารหวานเขายังเป็นศิลปินที่ใช้ศิลปะมาประดิษฐ์อาหารของเขา
วันนี้มาเจาะจงท้าชิงกับเชฟไก่
ผมเชื่อว่าเชฟไก่ทำไม่เสร็จหรอก เชฟไก่โมแต่ไปแต่งหน้าอยู่ครับ
วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก็คือ
ผมว่ายากแล้วล่ะสำหรับวันนี้
อุ้ย
ไม่ครับอันนี้โอ้โหทางเชฟไก่เจอปัญหาเช่นเดียวกันห้า สี่ สาม สองหนึ่งหยุดครับ หยุดครับหยุดครับหยุดเลยครับทำแบบนี้ถ้าทำไม่เสร็จก็มีการหักคะแนนแน่นอน
พุธนี้ห้าทุ่มตรงห้ามพลาด